สวัสดีครับ FC โอ้เลขชุดนี้เด็ดมาก เด็ดแบบสุดๆเลย
เด็ดแค่ไหน
โอ้เด็ดสุดเลยพี่แบบทะลุทะลวงครอบจักรวาลไปเลยตอนเนี้ย
โอ้
เออ
สุดยอดสุดยอด
ไม่ไลน์มันเด้งอะเด้งเยอะมากเลยในกลุ่มไลน์อะเออ
อืม
เดี๋ยวเข้ามาเช็คดูก่อนโอ้รัสเซียอะไรจะปังปานนั้น47 100 บาท
โอ้
โอ้
โอ้ได้เยอะมาก
โอ้เยอรมันด้วย
โอ้
โอ้ มีคอมเมนต์บอกจะถึงดาวโจนส์ไหมเนี่ย เดี๋ยว
โอ้
ไหนดูดิ
ถ้า100 บาทก็ได้เป็นหมื่น
อุ้ย ดาวโจนส์เข้าอีก
เอาอีก
เข้า
ใครได้เปล่า
มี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 
มีคนได้เปล่า
มีมีมี
โอ้ใครใคร
ขอบคุณค่ะ อเล็กตื่นมารับทรัพย์เลย แตกอะไรอ่ะ แตกบาทหนึ่งได้1,000พี่
เฮ้ย โอ้ซื้อบาทได้พัน
เราประชูอะไรอะไรเนี่ย
ไอ
ใครเนี่ย เราประตูชัย
ปังขนาดนั้น
โอ้ตื่นมาโอ้ตื่นมารับเงินกันเลยอ่ะ
โอ้เราแบบนั้นเราไม่รู้นะ
โอ้นี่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 
หาคนที่ถูกหน่อยเลย
คนนี้บอกทนไม่ไหวแล้ว ขอจัดด้วยนะ
เออ
<laughs> คนนี้บอกดูมานานแล้ว
นั่น
จะตามทุกแมตช์เลยจะไม่ให้พลาดเลย
ใครชื่ออะไรชื่อนิว
ชื่ออะไร อะไรเจ๊
ส่วนมากเป็นภาษาอังกฤษ
อะไรเออ
อ่านไม่ออก
อ่านออกอยู่แต่ว่าแบบโอ้เลื่อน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 ข้อความมาแล้ว โอ้ขอบคุณค่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยขอบคุณ FC ที่ทำ
ฟังไม่ไหวแล้ว
ไม่ขอบคุณ FC ที่ใส่บาตรทำบุญให้เมื่อเช้าด้วยโอ้ยเฮงๆปังๆนะครับส่งดินี่ไง
เขาส่งรูปมาให้ดูเปล่า โอ้
โอ้
แจ๋ว
บรรยากาศดีด้วย บรรยากาศดีด้วย
แจ๋วแจ๋ว
แล้วก็อะไรนี่ตัวตึงของเราครับ
ครับอะไร
ดาวโจนส์
โอ้
แตกสามตัวตรงครับ
โอ้
493 สามตัวตรง
นั่น นั่นโอ้อะไรจะปังขนาดนั้น
เขาบอกตรงตรงทุกดอกเจ็บจี๊ดจี๊ด
อะไรล่ะเลข7เหรอเลข7เลข4เลข9เลข3
7493ที่ผม
โอ้ ขนาดนั้น
โอ
ตาย้แล้วตายแล้ว
เอ้า ดาวโจนส์ดาวโจนส์เข้า37อีกเออ เอาเข้าไป
ครับ
ดาวเมกาสามตัวตรง เออ เอาเข้าไป
นั่นคุณผู้ชมครับเราไม่ได้พูดเล่นนะครับเรามีหลักฐานอ้างอิงนะครับเป็นแชทข้อความจาก
โอนพี่
FC ทุกท่านนะครับ
เนี่ยกำลังไล่อ่านอยู่เนี่ยเขาคุยกัน
เออ
ดิ้งดังดิ้งดัง
เราก็คุยกันเขาก็คุยกันในกลุ่มครับแต่เราไม่ได้โพสต์นะครับวันนี้เราขออนุญาตเอามาโพสต์หน่อยนะครับ
โอ้ย เอาเลย รับทรัพย์รัวๆค่ะโอ้ย
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยแนวทางน้อยวีมา79แล้วเช้า อะไรนี่วีโอ้
โอ้ ตายแล้ว
เลขเล็ก เลขเล็กมีมนต์ขลังจริงๆเขาบอก
พระเจ้าโอ้ยสุดยอด
นี่นี่นี่ขอบคุณนะคะได้แตก3ตัว1 บาท
เอ้า
ผมถาม1 บาทได้เท่าไหร่ครับ
โอ้
1 บาทได้1,000ค่ะ
เจ้า
ได้1,000ค่ะอาจารย์
โอ้ย
ป๊าด
นั่นนะ
ไปหาเติมจัก5 บาทบอกผมเนี่ย <laughs> จะได้สักวันละ5,000
จัดแล้วเราต้องจัดแล้วใกล้เกลือกินด่างแล้วพวกเรา
น้อย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ไม่ได้ซื้อ
อุ้ยนี่วีเช้า1 บาทค่ะ3ตัวแตก
โอ้ยุ่งแล้วยุ่งแล้ว
เออมันจะนี่จะเมา FC
เอา
แกล้งโมโห
ว่าไง
ถามใครไปก็ไม่มีใครตอบ
เออ
ถามไปเงียบปิ๊บ
เงียบกิ๊บ
ผมก็เลยบอกถ้าไม่ตอบแล้ว ผมออกจากกลุ่มแล้วผมพูดอย่างนี้แต่ตั้งแต่ตอนนั้นผมยังไม่ตอบแชทเลยนะ เขาบอกอ้าวตายแล้วไปไหนเดี๋ยวไปหาเชือกมามัดขาก่อนโอ้โอ้อย่างนั้น ดึงขาไว้แป๊บ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไปไหน กลับมาก่อนคนตอบเยอะแยะเลย อามหยอกหยอก รักหลอกถึงหยอกเล่น
ครับไปทำงานครับไปทำงาน
เออไปทำงาน แหมไม่รักไม่หยอกหรอก ไม่รักไม่หยอกไม่บอกให้ปังนะจ๊ะเออ
นั่น
โอ้ยซื้อเลขบอสแหละเมื่อคืนเข้าสามีรวยแต่เช้าหายไปไหนไม่รู้เอาเงินไปให้เมียน้อยแล้วมั้งเนี่ย เออข่
คนที่อยากเข้ากลุ่มก็ทักกันอยู่ทั้งคืนนะครับจะเปิดเป็นเวลานะฮะ
าวผัวเมียยิ่งเยอะอยู่เนี่ย
จะเปิดเป็นช่วง้เวลานะครับ
โอ
เดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มให้ทุกคนแล้วครับ
นี่ไงเอา นี่
พอก่อนครับพอก่อนครับ
อะไรอ่ะ
ขอให้ปังทุกคนครับ